สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel นะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงก๊วยเจ๋งว่าโง่จริงหรือไม่ครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ซึ่งผมจะขอยกตัวอย่างอยู่สามส่วนนะครับ ในส่วนแรกคือ ตอนที่พวกหกประหลาดสอนวิชาให้ กับส่วนที่สองคือ ตอนที่เบงเง็กสอนวิชาให้ และส่วนที่สามคือ ตอนที่ก๊วยเจ๋งเรียนรู้วิชาอื่นๆ จนกลายเป็นยอดฝีมือในยุทธจักรครับ เมื่อตอนที่ก๊วยเจ๋งอายุได้หกขวบนั้น ผู้กล้าหาญทั้งหกได้ทำการฝึกสอนวิชาความรู้ให้กับก๊วยเจ๋งอย่างตั้งอกตั้งใจ ทั้งเพลงมวย เพลงกระบี่ เพลงอาวุธลับ และวิชาตัวเบาครับ เรียกได้ว่า ถ่ายทอดแทบทุกอย่างให้กับก๊วยเจ๋งครับ แต่ก๊วยเจ๋งไม่มีไหวพริบเฉียบแหลมเป็นนิสัยอยู่แล้ว และไม่ค่อยปราดเปรื่องในวิชาฝีมือ เวลาสิบปีผ่านไป ก๊วยเจ๋งเป็นเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีแล้ว รูปร่างล่ำสัน และเหลือเวลาเพียงแค่สองปีเท่านั้น ก็จะถึงวันนัดประลองฝีมือ ทำให้ผู้กล้าทั้งหกรู้สึกร้อนใจยิ่งนัก จึงสั่งให้ก๊วยเจ๋งฝึกวิชามวยและเพลงกระบี่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นอย่างไม่หยุดยั้งครับ โดยฝึกจนกว่าจะถึงวันนัด เนื่องจากก๊วยเจ๋งไม่ใช่คนมีมันสมองเฉียบแหลมว่องไว เมื่อถูกอาจารย์เข้มงวดกวดขันและดุด่าก็เกิดความเกรงกลัว ทำอะไรก็เลยผิดพลาด แม้ว่าผู้กล้าทั้งหกแห่งกังหนำแต่ละคนจะมีความรู้ และมีวิชาฝีมือเชี่ยวชาญกันคนละอย่าง แต่เมื่อนำมาฝึกสอนให้กับก๊วยเจ๋ง ก๊วยเจ๋งก็ได้แต่หลักการไว้ ความเชี่ยวชาญปราดเปรื่อง จึงยังไม่เป็นที่พอใจของพวกผู้กล้าทั้งหกมากนักครับ แต่ทว่าเมื่อก๊วยเจ๋งได้พบกับเบงเง็ก ผลของการฝึกวรยุทธ์ก็เปลี่ยนไปจากเดิมครับ ดังความตอนนี้ ก๊วยเจ๋งปีนขึ้นไปบนเขาเพื่อพบกับนักพจชราผู้หนึ่ง น้ำตาของเด็กหนุ่มไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เขาสะอื้นร้องไห้แล้วพางพูดขึ้นว่า ท่านผู้อาวุโส ข้าพเจ้าขอบอกท่านตามตรงว่า ตัวข้าพเจ้าโง่เขลาบอปัญญายิ่ง ร่ำเรียนเพลงอาวุธเป็นเวลาสิบปี พยายามอดทนมานะฝึกฝนด้วยความยากลำบาก ก็หาได้ประสบความสำเร็จไม่ จนอาจารย์ทั้งหกของข้าพเจ้า เกิดความเบื่อหน่ายและลำบากใจยิ่ง นักพจชราเมื่อได้ยินดังนั้นจึงเอ่ยขึ้นมาว่า สิ่งที่เจ้าพูดมานั้นไม่ถูกต้อง ที่เป็นเช่นนี้เพราะผู้สอนไม่ซาบซึ้งถึงวิธีการสอนให้ถูกหลักเกณฑ์ต่างหาก ถ้าจะพูดถึงกำลังเพลงอาวุธธรรมดาสามัญแล้ว ในบรรดาพวกบูลิมด้วยกัน ยากยิ่งที่จะหาบุคคลใดมาเทียบเทียมเจ้าได้ แต่หลังจากฝึกฝนเล่าเรียนมา จนเจ้าต้องปราชัยในการต่อสู้ ก็เลยบังเกิดความท้อแท้ขึ้น ดังนั้นเราจะไม่สอนวิชาการต่อสู้ใดๆให้เจ้าอีก ก๊วยเจ๋งเมื่อได้ยินเช่นนี้ ก็รู้สึกหมดหวังยิ่ง นักพจชราจึงบอกกับก๊วยเจ๋งว่าให้นอนลงบนพื้น ก๊วยเจ๋งรู้สึกมึนงงแต่ก็พางปฏิบัติตามครับ นักพจชรายังพูดต่อไปอีกว่า เจ้าคงจะสงสัยว่าการนอนเช่นนี้ เหตุใดเราจึงต้องมาสอนเจ้า เรามีคำพูดอยู่สี่คำ เจ้าจงจำไว้ให้ดี หนึ่ง สติมั่น อารมณ์ก็หาย สอง ความว่าง อารมณ์ก็เดิน สาม จิตตาย ความเป็นเทพเจ้าก็อุบัติขึ้น และ สี่ ความสว่างมีมาก ความมืดก็หายไป ก๊วยเจ๋งท่องทวนอยู่หลายครั้ง แล้วกำหนดจดจำไว้ในใจ แต่หาทราบไหมว่า ถ้อยคำทั้งสี่นี้หมายความว่าอะไรกัน นักพจชราพูดอธิบายเพิ่มเติมว่า เมื่อก่อนจะนอนนั้น จำเป็นต้องทำจิตใจให้ว่างเปล่าและผ่องใส แล้วค่อยตะแคงนอนทางขวา สูดลมหายใจให้เป็นจังหวะสม่ำเสมอ วิญญาณจะได้ไม่วิ่งพ่านอยู่ภายใน จิตใจจะไม่ฟุ้งซ่านออกภายนอก เสร็จแล้วจึงสอนการสูดลมหายใจกับการนั่งให้กับก๊วยเจ๋งครับ ซึ่งก๊วยเจ๋งก็ได้ฝึกฝนเช่นนี้เป็นเวลาสองปี ทำให้วรยุทธ์ของก๊วยเจ๋งนั้นก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิมครับ สรุปแล้วก๊วยเจ๋งร่ำเรียนวิชาจากพวกหกประหลาดกังหนำและได้รับการชี้แนะด้านกำลังภายในจากเบเงก ซึ่งต่อมาก็ได้รับการถ่ายทอดวิชา สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกรจากยาจกอุดรอ้างชิกกง และยังได้ฝึกวิชาสองมือขัดแย้งกับวิชาหมัดศูนย์จำหลัดของเท่าทารกจิวแปทงอีกด้วยครับ อีกทั้งยังได้เคล็ดวิชาในคัมภีร์เก้าอิมแบบครบทุกส่วน ก๊วยเจ๋งใช้เวลาอยู่ที่เกาะดอกท้อนานหลายปี เพื่อฝึกปรือพลังฝีมือจนถึงขั้นลึกล้ำสุดยอด แม้ว่าในภาคสองนั้น ผู้แต่งได้ลดทอนบทบาทของตัวก๊วยเจ๋งลงไป โดยกำหนดให้ก๊วยเจ๋งไปทำหน้าที่เฝ้ารักษาปกป้องเมืองเซียงเอี้ยง จากการบุกจู่โจมของทัพมองโก แต่ความยิ่งใหญ่ของตัวละครในความรู้สึกของผู้คนกลับสูงขึ้นครับ จากเด็กหนุ่มผู้มากฝีมือในภาคแรก ก็ได้พัฒนาเป็นวีรบุรุษผู้กล้าแห่งยุค ซึ่งสิ่งที่ทำให้ก๊วยเจ๋งได้รับการยอมรับจากผู้คนนั้น ไม่ใช่เพียงแค่มีวรยุทธ์ที่สูงส่งเท่านั้น หากแต่เป็นเพราะก๊วยเจ๋งมีจิตใจกว้างขวาง องอาจ มีความกล้าหาญ ซื่อตรง และรักชาติบ้านเมืองยิ่งชีพ โดยก๊วยเจ๋งในภาคสองนั้น มีการพัฒนาขึ้นตามวัย แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์เดิม ฐานะทางสังคมก็ได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วทั้งยุทธจักรครับ และถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษแห่งยุค ถึงแม้ว่าจะมีบทบาทน้อยลง แต่ทุกครั้งที่ออกมา ก็มักจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถสุดอย่างคาด ตั้งแต่ตอนปะทะกับอาเวงฮง ที่บัดนี้ฝีมือของเขาได้พัฒนาขึ้นมาเทียบเท่าแล้ว จากนั้นตอนที่พาเอี้ยก้วยไปส่งสำนักชวนจินกา ก็ได้แสดงพลังฝีมือ ฝ่าค่ายกลใหญ่ฟ้าดาวเหนือ แถมยังเอาชนะราชบุตรหัวตูด้วยกระบวนท่าเดียวครับ และเมื่อครั้งที่บุกไปรับตัวสองพี่น้องตระกูลบูที่ค่ายมองโก หากไม่ใช่เพราะเอี้ยก้วย วางอุบายแกล้งร้องให้ช่วย ด้วยความสามารถของก๊วยเจ๋ง ย่อมบุกฝ่ากองทัพและยอดฝีมือทั้งห้าออกมาได้ด้วยลำพังแน่นอนครับ บุคคลที่เก่งล้ำเช่นนี้ ยังจะบอกว่าเป็นคนโง่หรือปัญญาทึบกันอีกหรือไม่ครับ แม้ว่าตัวก๊วยเจ๋งจะไม่ได้มีไหวพริบหรือสติปัญญาเทียบเท่าอึ้งย้ง ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบแล้วก็คงมีสติปัญญาเทียบเท่ากับคนอื่นๆทั่วๆไป ส่วนตัวคิดว่าคงเป็นที่คนสอนมากกว่านะครับ ประมาณว่าสอนไม่ดีโทษนั่นโทษนี่ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้ว พวกเจ็ดประหลาดก็ไม่นับว่ามีฝีมือ หรือมีชื่อเสียงอันใดในยุทธจักรเลยด้วยซ้ำไปครับ และนี่ก็คือประเด็นที่ว่าก๊วยเจ๋งโง่จริงหรือไม่ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับประเด็นที่ว่าก๊วยเจ๋งโง่จริงหรือไม่ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ